ฉันถามคุณทำไมคุณไม่เติมน้ำมันให้ฉันคะเปิดตรงไหนคะ
ผมต้องพูดผมอยู่แค่ว่าเปิดฝาถังก็คุณไม่เป็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วฉันเปิดเป็นไหมคะ
เอา รถคุณอะมาถามผม
ฉันไม่เคยใช้ค่ะ
แล้วผมเคยใช้ไหมเคยถามผมบ้างไหม
แล้วคุณมาทำงานปั๊มคุณทำไม่ได้ยังไงคะ
ที่ปั๊มไม่ได้อบรม
ไปคุยกันที่โรงพักโอเคค่ะน้องค่ะแจ้งร้อยเวรมาตรงนี้เลยนะที่รอตรงนี้ค่ะ บริษัทส.เจริญรุ่งเรืองจำกัดค่ะ โอเคพี่รออยู่นี่นะให้ร้อยเวรมาเลยบอกว่าผู้กองใต้ค่ะ คุณต้องเจอกับฉันแล้วคุณต้องให้ปากคำฉัน คุณบอกคุณไม่เชื่อฉันคุณสองคนไป นี่แหละคือความจริงค่ะน้องชื่ออะไรคะ คะ ตอนแรกเสียงดีไม่ใช่เหรอคะ
เอ้าหนูไม่ได้เถียงพี่เลยนะ
น้องบอกว่าพี่เสียงไม่ใช่เหรอคะ
ไม่หนูไม่ได้ว่าพี่เลย
อะไรคะพี่ชื่ออะไรคะคนนี้อายุงานกี่ปีใช่ไหมคะ
ทำไมครับเกี่ยวอะไร
ผมว่าเราออกไปเถียงคนพ่อพระเสือแล้วมาสี่หนา
ฉันถามคุณว่าเปิดน้ำมันตรงไหนคะ
ก็บอกคุณไปแล้วไงว่ามันไม่ใช่รถผมผมไม่รู้
ฉันใช้ฮอนด้ามา ฉันเติมปั๊มคุณนะฉันจะคุยกับเจ้าของเธอเลย แต่ฉันไม่เคยมีปัญหาคุณเลย
ได้ คุยกับเถ้าแก่ผมเถ้าแก่ผมว่าผม
แต่ว่าทำไม เอารถมอเตอร์ไซค์น้องมาเนี่ยทำไมคุณเซ็นไม่ได้คะ
เติมนะ เติม
คุณบอกว่าคุณเติมไม่เป็นใช้ไม่เป็นแล้วคุณรู้ยังคะว่าฉันอยู่ตรงไหนคะ
หน้าที่การงานคุณอ่ะผมไม่รู้
คุณขอดูบัตรฉันไม่ใช่เหรอคะ
นี่เลยว่าไปหายไม่เกี่ยว
คุณไปเจอกันที่บางเขนไหม
ไม่เอา
เดี๋ยวคุณก็โดนเลือกไปค่ะ
ผมไม่มีความผิดอะไร
ก็สวยสวยเลยนะ
คุณดีแน่ฉันตั้งคุณแน่อยู่ที่ปากกาฉันค่ะ คนนี้ด้วยนะ นี่ปากกาฉัน
ครับ ครับ
จำไว้ด้วยนะฉันจะมาหา ของด้วย ตอนเธอบอกว่านี่เป็นตอนแรกพูดตรงนี้บอกว่าเป็นไม่ใช่เหรอคะคุณเรื่องอะไรคุณคะ
ก็พูดอย่างนี้ก็ว่าพอ
ลองเอามันก่อน
ทำอะไรกันคะ
ไม่ว่าคนเลย
ฉันมาดูคุณ
ในนี้เหรอ ไม่น่าเห็นแล้ว
อ๋อไม่อยากจะคุยด้วย